สวัสดีครับวันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับจะพามาดู Toyota D4D ปี 2003 นะครับเครื่อง 2.5 เป็นตัว E นะครับ ผมจะพามาดูสีภายนอกก่อนนะครับ สีภายนอกประมาณ 90-95% เลยนะครับผม สภาพเรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะครับสีภายนอก รถค่อนข้างที่จะเรียบร้อยเลยครับซื้อไปไม่ต้องทำอะไรครับ พร้อมใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับสภาพสี นะครับผมจะพามาดูแม็กยางครับตัวนี้เป็นแม็ก18นะครับ สภาพยางก็แบบดอกเต็มๆเลยนะครับ สภาพยาง พร้อมใช้งานเลยนะครับ ผมจะพามาดูภายในนะครับ นี่นะครับภายในก็เป็นเบาะหนังหุ้มนะครับผม นะครับดูคอนโซล นี่นะครับพวงมาลัย ตัวนี้ไม่วิ่งแค่200,000นะครับ นะครับเบาะข้างนั่งหลังนะครับเนี่ยครับสภาพ รถยังแบบกริปอยู่นะครับ รถปี 2003 นะครับ นี่นะครับแผงข้างกระจกไฟฟ้าใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู สภาพห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับ ดูนะครับ ตัวเลขยังอยู่ครบนะครับน็อตไม่ขยับนะครับน็อตแก้มน็อตอะไรไม่ขยับเลยนะครับ สภาพคานก็คานเดิมๆเลยนะครับผม นี่นะครับดูได้นะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับ นี่สภาพเครื่องแบบกริบๆเลยนะครับ สภาพเครื่องเดิมๆเลยนะครับผมนี่ฝากระโปรงสติกเกอร์ก็ยังอยู่นะครับ โตโยต้าก็ยังอยู่นะครับ สภาพสวยมากนะครับรถคันนี้ เครื่องก็เพาะเลยนะครับ นะครับ ฟังเสียงได้นะครับ ฝาครอบเครื่องอะไรก็อยู่ครบนะครับ นี่นะครับห้องเครื่องแบบหล่อๆเลยนะครับ สนใจทักได้นะครับผมราคาเราตั้งไว้นะครับ 149,000 บาทนะครับ ตัวนี้รถเราของเราจอดอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ สนใจรีบทักได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผ่อนได้นะครับสนใจทักได้เลยเบอร์ 087 321 0872 รถของเราจอดอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับหรือสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ ID Line เบอร์ 087 321 0872